นะ
เนี่ยพี่หาคนนี้มานานแล้วเนี่ย
ญาติมึงตัดผมใหม่หรอวะน้องชายหล่อเหมือนพ่อ
พี่ปัดหนูทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ตุ่นเลยตุ่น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 
พี่ปัดหนูทำไมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
กดผิดครับชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูชื่อเฟิร์สค่ะ
อ๋อเล่น FiveM ไหมเนี่ย
ทรงผมสมัยเป็นเด็กเดินน้ำ
แล้วเล่นอะไรครับเนี่ย
หนูเล่นวันโลค่ะ
คือเกมอะไรอะครับ
วันโลแลนด์ค่ะ
อ๋อพี่ไม่ค่อยรู้จักกันดิ ไม่เล่น GTA เหรอ
คำคมเท่ลมปากเลียฮีต่างหากของเทมากกว่า
เล่นไม่ค่อยเก่งค่ะ
ครับพี่สอนได้ครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
3
ปีนี้จะ17ค่ะ
โอ้ พี่เพิ่ง20มาเนี่ย
ทำไมวันนี้หล่อจังครับ
เล่นจะ 21ละแต่ไม่เป็นไรหรอกห่างกันเป็นแค่ตัวเลขเนาะสืบพันธุ์แล้วก็แล้ว
อันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ว่าจะ stream อยู่ครับหาเล่นเกม GTA
ผมเห็นผีปอบแม่หม่อมโดนผีหมอผีตุ่นเย็ดไปต่อยไปเลี้ยวจับให้
อืม
แล้วมีแฟนยังครับเนี่ย
จระเข้กินอย่างโหดอมาลี
แค่คนคุยยังไม่มีเลยค่ะ
อ๋อมีเฟซไหมครับเนี่ย
เอาไปลงบานะน้อง
เล่นแต่ไอจีค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคไว้ให้หนูโตก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคุกอีกไอ้เหี้ย
ไอตะไมโครเบา
เบาพ่อมึงอะดัง เฮ้ยยังโอม สวัสดีครับยังโอมเปล่าเนี่ย
มาเองมาเอง
ฮัลโหลครับใช่ยังโอม
ตอนแรก
สวัสดี
เปล่าครับ
ใช่
ครับพี่
สวัสดีครับ
3BB ไม่แรงเปลี่ยนมาใช้
ใช่ยังโอมไหมเนี่ยครับ
ไม่ใช่นะครับ
ค่ายเขียวหนักกว่าเดิมอีกครับเนิร์ฟเลเรียวด้วย
ยาอองไม่ใช่ครับยังไม่ได้นอนครับ
อ๋อเชดไอ้นี่จะไปเล่นลิเกแถวไหนครับเนี่ย
อ้วนเพราะอาหารหรืออ้วนเพราะเบียร์หรอ
ผมหล่อนะ ผมคิดว่าผมหล่อนะ
ฮัลโหลครับไอ้นี่ยังโอมหรือเปล่าครับเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่แรปเปอร์ฟอร์มแรปหรือเปล่าบ้านหนองฟอร์มแรปหรือเปล่า
เน็ต 9
ไม่
ครับเนี่ย
บาทเน็ต 9บาท
ฟอร์มครับ ก็แลบได้นะครับครับ
เจ็ดแม่
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวทุกๆหน่อยดิแม่ พรุ่งนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแม่
ด่าไอทีมให้หน่อยครับเพื่อนผมบาสไม่เล่นอยู่เตะกับผ
อะ อะไรอะ เปิดีที่ไหนแม่โคราชเหรอ
ได้ข่าวว่าพี่มาลีท้องหรอครับท้องกับใครผสมพันธุ์ท่าไหน
อะไรแม่แหม่ม เมื่อไหร่มึงจะตายไหนเหี้ย ฮะ ใครวะไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงใครวะเนี่ยมึงอยากออกช่องมารีเหรอมึงอะ
พูดถูกใจเอาไป10 บาท